สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจและสมองที่มีความสอดคล้องกันนะหรือเป็นเรื่องของ Heart and Brain Coherence นะคะ ที่เขาเคยบอกว่าสมองเป็นผู้คิดแต่ทำไมหัวใจของเรารุ่งรู้ ตลอดระยะเวลา 10 ปีนะคะดร.โจ ดิสเพนซาและทีมวิจัยเนี่ยได้สอนผู้คนมากมายถึงวิธีการรักษาความสอดคล้องระหว่างสมองแล้วก็หัวใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ว่าคุณจะต้องเข้าใจว่าหัวใจและสมองเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ ไม่เพียงแต่ว่ามันจะสามารถเยียวยารักษาร่างกายของเราเท่านั้นนะ มันยังจะทำให้มีอิทธิพลต่อเรื่องอื่นๆของเราในชีวิตประจำวัน หรือว่าในอนาคตด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะจะมาช่วยทำให้ทุกคนเข้าใจว่าหัวใจของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลอย่างมากอย่างไรต่อสมองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะว่าถ้าไม่มีความสอดคล้องกันระหว่างสมองและหัวใจนั้นจะเป็นอย่างไร การเชื่อมโยงกันนะคะก็หมายถึงการแสดงลำดับขั้นนะการซิงโครไนซ์หรือว่าความเป็นจังหวะเดียวกันนะคะ ความไม่สอดคล้องกันก็คือสิ่งที่ตรงกันข้ามมันจะขาดความมีลำดับมีระเบียบมีระบบนะคะแล้วก็มีการไม่ประสานงานกันหรือว่าสลายตัวหายไปก็ได้ เริ่มต้นด้วยว่าสมองเมื่อคุณตอบสนองต่อใครบางคนหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตหรือว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราเนี่ยคุณจะเปิดระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งมันเรียกว่า Fight or Flight Nervous System หรือระบบประสาทที่สู้หรือว่าจะหนีนั่นเองเมื่อร่างกายถูกกระตุ้นเนื่องจากการปล่อยฮอร์โมนความเครียดออกมา อะดรีนาลีนนะคะที่มันจะพุ่งพล่านเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เรา ตื่นตัวขึ้นแล้วก็มีการตระหนักรู้มากขึ้นนะคะความตื่นตัวนี้ทำให้เราสนใจ ในร่างกายของเราหรือว่าภายในของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปสนใจสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกหรือว่าสภาพแวดล้อมภายนอกของเราสิ่งแวดล้อมภายนอกของเรานะคะก็คือคนรอบๆตัวเรา วัตถุสิ่งของสถานที่ สิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกของเราทั้งหมดนะเมื่อเราอยู่ภายใต้ฮอร์โมนความเครียดเหล่านี้แล้วพวกเราก็จะต้องอยู่ใต้อำนาจของเวลาค่ะและตอนนี้เองคุณให้ความสนใจก็คือจุดที่คุณวางพลังงานก็จะถูกวางความสนใจไปที่โลกแห่งมิติ3ถูกวางความสนใจไปที่คนอื่นๆไปที่สภาพแวดล้อมภายนอกไม่ใช่มาวางความสนใจไว้ที่ภายในคือตัวของคุณ และเราก็จะต้องเล่นตามกฎของฟิสิกส์นิวตัน คุณจะเรียนรู้ว่าทุกสิ่งต้องใช้เวลาในโลกแห่งมิติ 3 นี้นะคะ ภายใต้ฮอร์โมนความเครียดนะคะ ความตื่นตัวของสารเคมีต่างๆที่มันถูกหลั่งออกมาเนี่ย สมองจะเคลื่อนเข้าสู่สภาวะคลื่นสมองที่เรียกว่าคลื่นสมองเบต้า มันไม่ใช่เบต้าธรรมดานะคะ มันเป็นคลื่นสมองเบต้าระดับสูงหรือว่าไฮเบต้า มันอยู่ในสภาวะของการเอาชีวิตรอดค่ะ เราจะเปลี่ยนความสนใจของเราจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง แล้วก็ไปคนหนึ่ง คือมันเหมือนสภาพความคิดที่มันแบบวุ่นวายมาก เพราะว่าเวลาที่คุณเครียดขึ้นมา เครียดเรื่องหนึ่ง มันก็จะเชื่อมโยงไปอีกเรื่องหนึ่ง อีกคนหนึ่ง อีกปัญหาหนึ่ง อีกวัตถุสิ่งหนึ่ง มันจะเชื่อมกันจนมันเป็นแผนที่ทางระบบประสาทในสมอง คือคุณจะสร้างแผนที่ทางสมองขึ้นมา ว่าคุณเครียดเรื่องนี้ มันจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกับความเครียดนี้บ้างนะคะ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือว่าทุกคนนะคะ จะเข้ามาเชื่อมโยงกันไปหมดเลย ก็คือเจ้านายเพื่อนร่วมงานแฟนของคุณ ลูกของคุณ โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ ที่ทำงานบ้าน ที่อาศัย คุณจะนอนหลับยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบภายนอกเนี่ย มันจะมีเครือข่ายระบบประสาทอัตโนมัติในสมองทั้งสิ้น และเมื่อสมองถูกกระตุ้น เนื่องจากฮอร์โมนความเครียดเหล่านี้นะคะ เราจะเปลี่ยนความสนใจจากที่ ภายในร่างกายของเราไปที่ภายนอกของเราทั้งหมด เราจะเปิดการใช้งานเครือข่ายระบบประสาทที่เกี่ยวข้อง และเมื่อนั้นเองสมองจะเริ่มส่งพลังงานที่มันไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ คุณก็จะไม่ต่อเนื่องเช่นกัน เนื่องจากสมองของคุณไม่ต่อเนื่อง คุณก็จะอยู่ในสภาวะของความไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ไม่เชื่อมโยงกันในร่างกายนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะ เราจะเริ่มประสบกับการแยกจากกันค่ะ เพราะประสาทสัมผัสของเราเนี่ยได้หลอกให้เราเชื่อว่าเราแยกจากทุกคน แยกจากทุกสิ่ง แยกจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในตัวเรา และเนื่องจากการตื่นตัวของฮอร์โมนเหล่านี้นี่เอง เราจึงกลายเป็นวัตถุนิยมหรือว่าโลกแห่งวัตถุ จากนั้นภายใต้ระบบประสาทต่อสู้หรือว่าหนี Fight or Flight Nervous System นี้ ในสภาวะนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งคิดสร้างสรรค์ผลงานอะไรใหม่ๆ มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งเปิดใจ นั่งชิลๆสงบๆ มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเรียนรู้หรือว่าสื่อสารอะไรเลย มันไม่ใช่เวลาที่จะมาโฟกัสหรือว่าทำอะไรบางอย่าง มันเป็นเวลาที่จะต้องวิ่งหนี หรือว่าซ่อนตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง พอเข้าใจความหมายของตรงนี้ไหมคะ?
ภายใต้ฮอร์โมนความเครียดเนี้ยคุณอยู่ในตรงเนี้ย 70% ในแต่ละวันเนี่ย มันทำให้หัวใจของเราอ่ะมันเต้นแรงขึ้น เพราะคนมีชีวิตอยู่เพื่อความอยู่รอด เมื่อหัวใจเต้นแรงขึ้น ร่างกายก็พร้อมที่จะวิ่งเพื่อต่อสู้หรือว่าหนีซ่อนตัว และถ้าคุณไม่วิ่ง ถ้าคุณไม่สู้ และถ้าหากคุณไม่ได้ซ่อนตัวหรือว่าฟรีซ แช่แข็งตัวเองอ่ะ เช่น ในขณะที่คุณจะต้องไปประชุม แต่ตอนนี้รถติดค่ะ หัวใจของคุณก็จะเต้นตึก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 ออกมา แล้วก็บอกว่า ฉันจะไปทันไหม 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 นั่นน่ะมันจะเกิดภาวะอย่างนั้นขึ้น ก็คือเป็นสารเคมีหรือว่าฮอร์โมนความเครียดน่ะ มันถูกปล่อยออกมาแล้วไง และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น มันก็จะมีความไม่สอดคล้องระหว่างสมองแล้วก็หัวใจ พลังงานณตรงนั้นมันก็จะมีน้อยลง เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเส้นประสาท และเส้นประสาทก็ถูกเชื่อมกันตลอดเวลาด้วยพลังงานหรือว่ากระแสไฟฟ้าที่มันจะ เชื่อมติดกัน ว่าร่างกายของเราอ่ะมันมีเซลล์ประสาทอยู่ทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วเวลามันเชื่อมกันอ่ะ หัวใจที่เราทำงานหนักแล้วก็อยู่ในภาวะกังวลตื่นเต้นด้วยฮอร์โมนความเครียดตรงเนี้ย มันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง การส่งสัญญาณตรงนี้มันส่งสัญญาณด้วยเซลล์ประสาท เซลล์หรือว่าเส้นประสาทต่างๆที่มันมาเชื่อมกันน่ะ เหมือน คุณเอาเหล็กสองเส้นมาเชื่อมกันน่ะ อย่างนั้นน่ะ ให้มันติดกันน่ะ มันจะมีความแบบไม่สอดคล้องกันน่ะ ไม่ละมุน ไม่เป็นจังหวะเดียวกันน่ะ มันก็เลยทำให้สมองอ่ะ มันเกิดการทำงานผิดปกติด้วย เมื่อสมองของคุณผิดปกติ แน่นอนที่สุดตัวคุณน่ะ มันก็ไม่สอดคล้องกันนั่นเอง ดังนั้นเมื่อสมองของคุณน่ะทำงานอย่างไม่สอดคล้องกันใช่ไหม ตัวคุณเองมันก็ไม่สอดคล้องกัน คุณอาจจะเกิดภาวะหลงหลงลืมลืมหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเกิดความเครียดหนัก อาจจะเกิดภาวะนอนไม่หลับ หรือว่าอะไรต่างๆนานา มันก็จะมีอาการที่มัน มาเรื่อยๆอ่ะ มันสังเกตได้จากหัวใจของคุณนั่นเองว่ามันทำงานปกติไหมนะ และตอนนี้นี่เองนะคะ เมื่อคุณเจอเหตุการณ์แบบนั้นหลายๆครั้งหลายๆครั้งมากขึ้นใช่ไหม เกิดความเครียดหลายๆครั้งแบบนั้นในเหตุการณ์ลักษณะเดิม คุณก็จะมีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเช่นเดิม ถ้าคุณเจอเหตุการณ์นี้ มีความเครียดออกมา คุณจะมีอารมณ์แบบไหน มีความรู้สึกแบบไหน มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งมากขึ้น มันเหมือนว่าฝ่ายมืดน่ะ มันเหมือนว่าเซลล์ฝ่ายมืดเนี่ยเพิ่มความแข็งมากขึ้น กองกำลังฝ่ายนั้นมันสตรองมากขึ้น คุณก็จะเริ่มให้ความสนใจกับสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นหากจุดที่คุณให้ความสนใจคือจุดที่คุณเอาพลังงานไปวางไว้ แสดงว่าคุณได้มอบพลังงานชีวิตทั้งหมดให้กับสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว และแน่นอนที่สุด เราก็จะไม่มีความสนใจกับโลกภายในของเรา เราจะมีความสนใจกับโลกภายนอกของเราอย่างเดียว และเราจะสร้างชีวิตใหม่ของเราได้อย่างไร หากเราใส่ใจกับทุกสิ่งภายนอก เมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะเริ่มสร้างการเชื่อมต่อร่วมกันของทุกสิ่งที่เราเคยเป็นมาในอดีต ในอดีตเคยเป็นอย่างไร ในปัจจุบันเราก็ใช้สิ่งนั้นอยู่ และพวกเราก็กำลังทำนายอนาคตของพวกเราด้วย โดยอิงจากอดีต พวกเรานะคะ มีสนามพลังงานแห่งชีวิตที่สำคัญมาก ที่เรามองไม่เห็น สนามพลังงานแห่งนี้นะคะ ก็คือเป็นสนามที่มีข้อมูล แล้วก็มีแสงที่อยู่รอบๆตัวเรา ล้อมเราเอาไว้ แต่เรามองไม่เห็น และเมื่อเราตอบสนองต่อแรงกดดันบางอย่างในชีวิต เราก็จะดึงข้อมูลของสนามพลังงานเหล่านั้นออกมา สนามที่มองไม่เห็นนี่แหละ เราก็จะเริ่มเปลี่ยนมันให้เป็นเคมี แล้วก็สนามรอบๆร่างกายของเรามันจะค่อยๆหดตัวลง หดตัวลง หดตัวลง เพราะว่าร่างกายได้ปล่อยเคมีหรือว่าฮอร์โมนอะไรที่มันขัดขวางพลังงานเหล่านั้นนะออกไป เมื่อพลังงานของเรามันน้อยลง คลื่นพลังงานมันน้อย ตอนนี้นี่เองสมองเนี่ยถูกกระตุ้นอย่างมากค่ะ ในรูปแบบของคลื่นสมองเบต้าระดับสูง บุคคลนั้นมีสมองที่ไม่ต่อเนื่องกัน และตอนนี้พวกเขาก็จะถูกตัดขาดจากความฝัน จินตนาการทั้งหลายจะถูกตัดออก และพวกเขาก็จะตัดขาดจากทุกคน เขากำลังพึ่งพาบางสิ่งภายนอก เพื่อจำกัดความรู้สึกเหล่านั้น และหากพวกเขากำลังรอบางสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิต แน่นอนที่สุดพวกเขาจะไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ในชีวิตได้เลยนะคะ ถ้าคลื่นสมองของเรานะคะ เป็นคลื่นที่มีลักษณะเดียวกัน เพราะมันถูกปล่อยมาจากหัวใจเนี่ย หัวใจเป็นผู้สั่งขึ้นมา แล้วมันมีความสอดคล้องกัน ถ้ามันสอดคล้องกันแล้วมันมารวมกัน มัน ให้มันขยายใหญ่มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นนะคะ สมองจะยิ่งประสานงานกันมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีความสอดคล้องกับหัวใจของคุณมากขึ้นเท่านั้น แอมพลิจูดก็จะสูงขึ้น พลังงานในสมองแล้วก็หัวใจมันจะมีมากขึ้น คราวนี้แหละคุณจะสามารถ manifest ในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณจะเป็นเวลาแห่งความสร้างสรรค์ผลงานของคุณ คุณจะสามารถจูนพลังงานไปยังสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ ดังนั้นความสอดคล้องกันระหว่างสมองกับหัวใจมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ให้ทุกคนเอามือนะคะ จับที่หัวใจของคุณทุกคน ถ้าเราจะเพิ่มพลังงานตรงนั้นได้ เราลองฟังเสียงหัวใจของเรา หัวใจที่ไม่เคยจากเราไปไหนตั้งแต่วันที่เรามองตาดูโลกใบนี้ ขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณเขาที่เขาเกิดมาพร้อมกับเรา เติบโตมาพร้อมกับเรา ไม่ว่าเราจะเศร้าทุกข์สุข เรียนรู้เรื่องอะไร เขาก็ไม่เคยจากเราไปไหน เขาอยู่กับเราตลอดเวลา ขอบคุณเขา ขอบคุณพลังงานดีๆที่เขามอบให้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ความรักอันยิ่งใหญ่ที่ได้สร้างพวกเราขึ้นมา ขอบคุณธรรมชาติรอบตัว ที่ทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์ ขอบคุณสมองอันชาญฉลาด ขอบคุณความรักจากทุกๆคน คุณสัมผัสได้ ขอบคุณตัวของคุณเอง ที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมากมายในชีวิต คุณก็ยังยืนอยู่ได้ปล่อยคลื่นพลังงานที่เป็นความรักออกมาจากหัวใจนะคะ ลองจินตนาการว่าที่หัวใจของคุณเขาสามารถหายใจได้ ลองให้เขาได้เริ่มหายใจดู เห็นภาพเขาหายใจไหมคะ ให้เขาหายใจแทนคุณนะ ตอนนี้เรากำลังสร้างสนามพลังงานจากหัวใจ ซึ่งเป็นสนามพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะ มันกำลังปกป้องตัวคุณ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเครียด รู้สึกเศร้า เอามือจับที่หัวใจของคุณ สัมผัสความรักที่เขามีให้ ความรักจากภายในของตัวคุณเอง เขามีให้คุณเสมอ ลองสัมผัสสองมือสิ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสอดคล้องกันระหว่างหัวใจและสมอง ขอให้ทุกคนสัมผัสความรัก ความรักที่คุณสร้างขึ้นให้ตัวของคุณเอง สนามพลังงานต่างๆ คุณก็สร้างขึ้นจากตัวคุณเอง มันจะแข็งแกร่งและก็ปกป้องทุกๆคน รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ